อ้าว 안녕 อ้าวสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเนี่ยจะมาพาชม อีฮวาดุง벽화 마을นะครับ ในขณะที่ผมจะไปหมู่บ้านนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับ นั่นคือธงเดมุนที่ช้อปปิ้งต่างๆ ก็จะอยู่ตรงตรงนั้นแถวๆนั้น เอาจริงเอาจริง ๆ นะ ถ้าถ้าเรามาช่วงฤดูที่แบบใบไม้ผลิอย่างเงี้ย โอ้โหผมว่าสวยมากเลย ผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับว่ามีอะไรน่าดูบ้าง นี่นะครับมันเป็นเหมือน เหมือนเป็นสวนก็ไม่เชิงสวน นี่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 เห็นไหมครับท่านผู้ชม ร้านนี้รู้สึกจะเป็นร้าน gift shop แล้วก็ร้านข้างๆก็จะเป็นร้านคาเฟ่เหรอโอ้นี่ไงนี่ไง มันเขียนว่า 이화동 하늘 정원 가는 길 The way to the sky garden in 인화 เราอยู่จุดนี้แล้วเราก็จะขึ้นไปอย่างนี้ อ๋อ มันไปจุดเชื่อมนักสั้นพาร์คเลยนะครับ ตรงนี้แบบอารมณ์ประมาณเหมือนเขาจัดมาเหมือนแบบสถานีรถไฟใต้ดินเลยอะนี่เขาบอกว่าไปทางนี้จะเป็นนักซันควน เราอยู่เชกา철물점แล้วฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นทงเดมุน ส่วนนี้จะเป็นคาเฟ่แบบสไตล์แมวอ๋อแล้วจุดนี้จะเป็นจุดถ่ายละครซีรีส์ด้วย ก็น่าจะเป็นจุดนี้แน่เลยอะที่เขาถ่ายละครซีรีส์ร้านอะไรอะชื่ออะไร Ghost Iceland เหรอโอ้ร้านนี้ก็เป็นร้านที่เคยออกรายการแน่เลย นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ละโอ้แต่โคตรเยอะเลยอะถ้าเราจะไปทั้งหมดนี้แบบ ตายตายโอ้ยอยากเข้าไปร้านนู่นจังเลยร้านคาเฟ่เนี่ย นั่งจิบคาเฟ่แล้วก็ดูบรรยากาศเมืองแบบฟินๆ ถ้ามาช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยฤดูที่เขากำลังดีนะครับ อากาศกำลังดีเนี่ย ผมว่าสุดยอดเลย สุดยอดเลยโอ้ที่นี่ก็เหมือนเคยมีรายการมาถ่ายอ๋อ นี่ผมกำลังมาถูกทางแล้วครับ ผมมาอยู่ตรงสามแยก อันนี้ก็เป็นร้านหมาด นักสั้นหมัดเถอะ แล้วผมขอเลี้ยวขวาอ๋อ I love Seoul อ๋ออันนี้เป็นร้านเหมือนเขาคาเฟ่ด้วยแล้วก็ขายพวก สเต็กด้วยนะครับ โอ้เขาแต่งได้แต่งแบบ ร้านสไตล์ฮานก น่าเข้าอยู่นะ สุดยอดเลย โอ้แล้วข้างหน้านู้นเห็นไหมครับที่มันเป็นเหมือนเสาแบบเล็กๆตรงนู้นอ่ะเป็นนัก น้ำซันเทาเห็นที่นี่เขามีไฮไลท์เป็นเป็นปีกเทวดาแต่ผมก็ไม่รู้ว่า จุดนั้นมันอยู่ตรงไหนตอนนี้พวกเราอยู่ตรงนี้ อ่า ไอจุดที่เขาผมบอกว่ามีปีกอะปีกของเทวดานะผมเจอละ ผมกำลังจะพาไปชมนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าเราออกมาจากจุดเมื่อกี้ป้ายเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ก็เดินเนี่ยเนี่ยจุดป้ายเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ ถ้าไม่รู้อยู่ตรงไหนเราอ้างอิงจาก I love Seoul ตรงนี้นะครับเห็นขาวๆไหม ป้ายตรงนั้นแล้วเราก็เลี้ยวมาทางนี้นะครับ เลี้ยวมาทางนี้ 안녕하세요นี่ไงที่ผมบอก เทวดา photo shop photo view เลยเนี่ย สุดยอดเลย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย มันเขียนว่าร้านเจวเวลรี่นะ อ๋อร้านคาเฟ่ โหสวยไหมครับ น่าจะขึ้นไปทางนู้นได้นะ สงสัยต้องลองขึ้นไปแล้ว โอ้ โอ้จุดนี้เลยเป็นจุดที่แบบ ท่านเดี๋ยวผมจะพาไปชมตรงนู้นอ่ะ เห็นไหม ตรงนู้น อ๋อนี่ไง อีฮวาดง마을 박물관โอ้ เห็นภาพไหมครับ ภาพให้เงียบหรือเปล่า โอ้เห็นบันไดไหมครับ เห็นบันไดแล้วผมแบบยอมเลย นี่ครับผมมาอยู่ตรงจุด จุดมุมนี้นะครับ ที่เรามาให้ดูเมื่อกี้ใช่ไหม เดี๋ยวรถก็จะ บ๊ายบาย โอ้มันสามารถขึ้นได้หลายทางถ้าขึ้นขึ้นจากตรงนู้น อ้อมมาขึ้นมาทางนี้ก็ได้ แต่ผมว่าตรงนู้นไม่น่ามีอะไร อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีหลายซอยให้ สามารถเข้าไปดูได้แต่ว่าไม่ใช่ทุกซอยนะที่จะมีรูปฝาผนังอยู่ บางซอยเนี่ยก็จะมีรูปฝาผนังแต่บางซอยก็จะไม่มีอย่างที่ผม เดินอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าโซนนี้เป็นโซนที่แบบเงียบ ไม่มีคนเลย แต่ก็น่าจะมีอะไรให้ดูแหละ อันนี้เหมือนเป็นร้านแกลเลอรี่เหรอ แต่เขาไม่ได้เปิดบริการให้เข้าชม เป็นซอยที่แบบเชื่อมทุกซอยนะครับ ทุกซอยเขาจะเชื่อมโยง ถ่ายตัวเอง โอเค เรามาถึงแล้ว แล้วก็มาถึงที่เรามาครั้งแรกนั่นเอง นี่นะครับเป็นกำแพง และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ที่ผมแนะนำไปตอนตอนแรก นี่คือบรรยากาศคาเฟ่นะครับ และท่านผู้ชมก็เห็นรอบๆนี้ไหมครับ มันสวยอะสวยมากอะสุดยอดเลย เอาละท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ได้พาชมหมู่บ้านอีฮวาดงเพียวความใหม่ซึ่งเป็นหมู่บ้านศิลปะฝาผนังนั่นเองนะครับ ว่าบรรยากาศของหมู่บ้านที่นี่มีอะไรที่แตกต่างจากที่อื่นบ้างเนาะแล้วเรามาดูรอบต่อไปนะครับว่าผมจะพาเที่ยวที่ไหนเอ่ยเนาะถ้างั้นวันนี้ผมขอลาเท่านี้ถ้างั้นขอบคุณที่สำหรับในการชมของช่องผมด้วยนะครับลาก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายอันยอง